กิจกรรมความเพียรพักกิ่งพอดีพีน่น่านวันที่สามทุ่สามวันที่สามตอนที่สามบททีกก่สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสตังอเศวนาเจคานาอวินิตาน่าเจเศวนา ကုသံဇခုသနီယဏံဧတံသမ္မဝုတ္တမံဗတိရူပတေသောဇာပုပိတကတာဘုရားတံအတ္တသမ္မာပနိတိဇာဧတံခကမုတ္တမံဘာဟုသဒ္ဓါဇတိပံဇာဝိနယောချက်ုဂိဂိတောရူပာတိတာဒယာဝါစာဧတံခကမုတ္တမံမာတာပိတုဥပတနံဘုတ္တသနာသာသနကဟော อนากุลาจะกะมันตาเอตังมังคละมุทธังธัมมังธานันถาธัมมาจริยากะยาตะกานันทะสังโฆอานาวะฌานิธัมมานิเอตังมังคละมุทธังอาราเทวีวิราเทพภามาจฉะพนาจะสัญญโมอัมปามาโทจะธัมเมสุเอตังมังคละมุทธังอรหโคธานิวาโตจะ สันตุติจักาสันตุตาเกเนะธรรมันตวนังอิธามังคะรมุตตมังอันติจัโสวาจัสตระมานันจทัสตนังกเรนะธรรมะสากชาอิธมังคระมุตตมังตัพโฌพามจลิยาจาริยากชานะทัสตนังนิพานะสติกิริยาจายามังคระมตตมังพุทธะสาโะกาธรรมะมิ เมีตาจารนากบัณฑิตะโถงังวิริยังเขมังอาตมังอะมตังออตาสิที่สานีกระตวะธรรมะธรรมะอาราชิตาสัรมะตาโสตติงพิเตตังเตติมังคาระมตมังสองบทสวดั้รณะปริตยังกิจิวิจายอาลุัง ອຸງດັງວາສະກີສຸວາຍັງລະລານັງປະນີຖັງຫະໂນສະມັງວັນຕີລະກະສະນີນິຣັງພີຣຸດໍລະຕະນັງວະນີກັງອີຕິນາດັນທິນະທຸກະພິໂຫໂຕສະຍາວິລະຂັງອະສັດທັງວະນີຖັງອະຈະມະຂັງສະນນິນຍາສະມາອີໂຕນິ นาตินาธัมเมนาสมนฺติจิจิธมฺเมธมฺเมรตนํวนิตํเอทินาสทินาจุวติโหตุยํพุทฺธตํอวิวาทํอานิยุติธมฺมาธิมานํอิกํญมํโหธมฺมาธินาเตนาสมโวนาวิจติเอทํพีภเมรตนํวนิตํเอทินาสทินาจุวติโหตุ ေဘုဂလာတသရံသံသကတာတိအေတိနိယုခာနိဟောတိတေရာတိနေယသသတကာအေတိသုရိသနာရာဏိဤတံပိသံခေလတနဝနိတံအေတိနသတိနသဝတိဟောတုယေရပရုတ္တမလောမေနနိကာနိဟောတဓမ္မမြေဧတိဝန္တာရံယံယာလတမုရာယုတိမုဒ္ဓမာ ปีสังเทระนางณีตังอิเตนะสเจนะถือว่าที่โหตุอิตังบุรณนางระนงิสัมระวังอนิจาอินิเออนิเทนะมีญาวิโรนิจักอิจกอรายะาญาปฏิโพอิตังปีสังเทระตนางณีตังอิเตนะสเนะถือว่าที่โหตัสาบดสวดธรรมบอดถัดสังค อันต้าอเวจิตังเิโยชาังอิกาโยชาตัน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 ต้นตาณิจังสันญะตาตาลิโนเทวะเทวนาคันเทวนาตุโลตตาสุมาจิตังวิญญาติทังกะริยาตตาโลปัสสาสันตุโนสิปัสวะเกตุปัสสุตอาริตามีตังเตนะภะคะวัตาตาชาชาปัตตาะระหะตาสัมมาสัมพุทเธนะเอตา एवं डोमे म्नो सवे नमः तं पमा भगया महारिषया महापीका संभगानीनां नामातके अकि एतु मानयाखे प्रहेनम आकालपलिवितकेनामादि चाक्खन्दियामा बबलुपसायमा समानुनुकु अलुया धातुमे अत्तनावासानी यतथ ตุเมวะยะเอธาตะตะตุเมตวาระเกระตะอิเมธัมมากุสล אי เมธัมมาอนวัชชัยเมธัมมาวิโยวตะทาอิเมธัมมาลมัตตาลมาทินายทายาสุกายาสมัตติอธาตุเมเออุบาลันปัตถาวิหาเรยถาติสํบทสูปะนันเอสะอุปานานิยติจีวะทามาปะยุงจะอุปานีตัตถะ นํสํติรานํเอตํปยํมรณีปะเคมโนกายปุญญาณีกะยิธาสุขาวะหานีอุปานิยาเตหิมิตามาปะมายังอโลปานิฏะสานาสฏิทานาเอตํวะยํมรณีเปกะมโนกายอะระเอติเจโรโรทากะเยนะสมโยวะฑาอุฑาเตตะทานทันทะ ဧကကာဒုကာယောဟောတိယံဇိဝမဟာနောဘဂါရောတိဘုရားနာမောဧဝါရခတိသမဂလေဓမ္မောတိ ทุกทิขันติธรรมะจาลีสะเพลังอาลาณิติญาปัญญายาปติานิมาทุเถนมโหวิสุทธิญาสํมเพลังอาลาลุกขาปิยะถาปัญญายีปสติอาาณิพินตติทุเขอาธามโวิสุธิญาสัมเพธรมานันตติยถาปัญญายาปสติอาาณิินตติทุเขอาธามโขวิสุธิญาที่ผกประสวดมันนักัารมง อัปปณกถานะมีเกตุติยาหุงกิกาเอตาสัญญายะเมธาวีตังขเนยอัปปณกังปะหุงเวทนังยันติปะทัพพานินิรานิจภาวกาอีธานิมนุสสาวะยาทันติตะเณนโกรณังวิมังนีตังระลานะมุตตังนีตังกะระมะขัมมะ สัพพาทุกขาบโมจะติโยจะพุทธามารมจ่าสังฆะราณังกตโตตถาลีอริยะตถาณีสัมมาปญาญีปติทุกขังทุกขาสังฆะมตติทุกข์ทุกติสังฆาริยาตาทุกข์ทุกมิตังเอตังโขสารังเอตังกิตังสารานามุตตังเอตังสารานามขมะสัพพาทุกขาปรมุตติจิตเจตเประเสื่อปัตติรัทธา อธิตังวะค้าเมยานามาอธิตังถลัตตังบุคคลไม่ควรวหนึ่งเวลาไม่ควรมาถึงยาธาติตังบาหีลาต้าปันตะอนาคตังเองรมเวลาสิ่งนั้นอะไรแล้วไรมไม่ถึงทำเป็นมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตะตาตตาวิปัสสติอธสังยีรังกะตังกุวังตังวิธามะโนกูอายายข้าบุคคลในเช่นทำแบบนี้เนื่ยนุก่อนกายธรรมะนั้นๆบุคคลนั้นจึงเป็นตอนนี้ก็ควรควเกิ อันเดวะกิจาบังตังบางโกระจามาณังสุเวเพิ่งทำอัเพียนไนไม่ใช่ละใครเล่าจะรู้วงพ่านเพิ่งอยิโนสังกะรตินามหาเถนานาปัญจุนาพระวันหลังเพียงละเอียดใหญ่นั้นก็มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตัดีงอโหลาตมะตังเจติพีงังเวพาตัโตสันโตอาจิกาเตมุณีติปักกุนีผู้ สงบย่อกเลียบ,บุคลคลร่วมอยู่อยู่อย่างนี้มีความเบียดไม่เกียดค้านทั้งกลางวันั้ะคืนนั้นแหละผู้มีลาตีหนึ่งเชิญเรื่องประการตนี้เลยแปดบทสวดพิน,นัปัจเจเวตถาเจลาธรรมโมเมหิชาลาอานาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพร้อมกับแก่ไได้วยนะพระยาดิธรรมโมเมหิพระยาดิอานาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาร่วมพ้นเจ็บไม่ได้มาลานาธรรมโมเมหิมาลานาอนาติโตเรามีความตายเป็นรายยุคพ้นความตายไม่ได้ เปหิเม wow. ปิเยหิปนาเปหินนาภาโววินาภาโวเราจะเราเป็นต่างๆแล้วเราเป็นของพังของเราเราทั้งหลายมันพวงกรรมมัดโอมีทำมัดไทยโมกรรมมัดมีกรรมฐันทุกกรรมมัดปฏิทายนี้เรามีความเป็นของตนมีกรรมผลมีกรรมมีกำเนิดมีกรรมตามมีกรรมอาศัยยังกรรมมังกาลิสามีกัญนางวาบะคขังวาตตาทะยาโถพะอวิสมิ เราทํกากรรมอันใดไว้เป็นบุหรือเป็นบาปเราจะเป็นพยาศหรือว่าเราต้องเป็นถ้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอันเหีหิยพินถังปัญจเวทคิดตะพังเราทั้งหลายควรานาอย่างนี้ทุกวันเถิดก้าบุตรสวดเทวตายุคคาถาทุขัมปัตาจะนิทุกขา,กขาพยาปัตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนโอเอตั พระตาอัมเหียยจะพระทางพุทธะสัมพระทางสัมเบเทวานโมทันตุสภะสภะติทิยาอานังธาตันตุสัตยาสีลังลักขันตุสภะถาพระมาวิตาโหตุกันตุเทวตากตาสับเพพุทธาพระลัตษตาประเตกานังแกยังพรลังอรหันตานังจะเตเชนะาลังฆาพันธามิสสปโสนิสเถรบดสวดเทวปฏินคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราตินีทูเปกะเลโพธิกะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะเทนะมันตุปุญจาส่วนสิงค์กะโนนตะเรวิหารนันตะเลเทราธัมมจาโนกาวิขโบสารามิกาตะนาติอุปาสกาธามาตะเรสานิขมาติสาลาจัมมนาภูตาตุทิศาตะวันตุเตชลาปุชาเยปิยะธาชัมพะวาอังเกตตาธัมโบปาริกาติยานิกังธรรมะวังปฏิเตสามเพปิทุกขตาอะรนตุสังขยัง อาตุจิดังทังธรรมโมธรรมะธรรมราจะบุคคลาสังโอโหตุธมังโอวาพัฒยาจะหิตายยะจะอัพเอรักันตุนัดธรมโมอัพเอปิธรรมะจาริโนวุติติงสัปะปุเนยะมะอัมเมอริยะปัจเิติโดยที่เบ็ดบทสวดภาษาคัทาบุตรปุญญาสีธานิกะตาสญาัญญาณิกตานิเมเตสังจะพาณิโคโหโหนตุส ตานัตตาปะปามานะก,กาขอสัตวทั้งหลายไม่มีตุดไม่มีประมาณตรงเป็นผู้มีส่วนบุญแห่งพระพิรราในทำในบัดนี้ได้ทำในบัดนี้และแห่งผลทั้งหลายอื่นที่เขาได้ทำแล้วเยปิยาคุณะวันตาจะไม่หางมาตาปิตาทยโยทิตธาเมจาปะยะทิตธาวาอเเยมัตสัตเวริโนโ คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมัรดาและบิดาของพระเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทัติโลก,กัสมิงภุมเตภูมมาจตุโชนิกาปัจเจกะัตะตุโบกาลาสังสารัตาภวะพะเว และมีเวรกันตั้งแต่เยนโลกเกิดในภูมิสามเกิดกำเนิดสี่ละขันห้าละขันหนึ่งละขันสี่ท่องเที่ยวพบนาพบใหญ่ยาตัางเยปฏิมานับเออนุโมทันตุเตทยางเยจีมังนับปชานันติเทวะเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจนพระบุญเถิดขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนพระเจ้านี้ขอเทพอนาจึงแก่ มายาทินนาปุญญานังอนุโมทะนะเพตุนาสเปสัตาสัทธาสัทธา,ทธา,ทธาโหนตุเอเวลาสุขีชีวิโนเอกัมปะทันจะพัพโพตุเอส,สาสาสิชะยะตังสุภาเพราะเหตุคือนุโมทามุนทั้งหลายที่ก็เจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางกรมเถิดขอความหวังดีขอความหวังอันดีขอ,ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยด้้าห่กานด้วยเแล้นิสงแห่งกรรมเชิญพระไทยอาญาสุนทรสุทธฤทธิและอาถาเหล่านี้ขอสุนทันี้ังเปิดเวเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอเจ้าเถิ่อวางธรรมขอได้้วยทั้งหลายโปรดด้วยน้วยทนรลมในอยญาแ้นนี้เพื่อวาาราปดอำนวยความให้แก่ประชาชนทุกคนเมิสิ่งนี้ไ้โดยวันนี้เกิดในพระหัวโดยวันนี้เบตลอดจนทุกโมนาที่กสังสร้างขึ้นผ่านมาและเถิดต่สร้างขึ้นาก็จงเปลี่ยนด้วยด้วพระฤทธิและคำมนต์ต่างุกมงคลในพระอาถรรพ์